สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการปูพระเครื่องวันนี้เปิดฉากเช้านี้กับนี่เหล่าบรรดาเพื่อนฝูงนะครับเรียกขึ้นมา ให้ขึ้นมาได้พบปะกับท่านผู้ชมนะครับเอาอาหารโรยให้หมดเลยแล้วมาถ่ายภาพดูกันนะครับวันนี้ครับผมได้ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของ เรือโยงเรือลากจูงเรือโป๊สินค้าที่เป็นเรือไม้ รูปทรงเรือสำปั้นนะครับรูปทรง เป็นเรือเก๋งเป็นเรือเมเป็นยังไงแล้วมีเรื่องราวยังไงวิถีอย่างไรไปรับชมพร้อมๆกัน จุดที่เขาไปส่งคือท่าเรือศรีราชาฮาร์เบอร์แบบนี้นะที่ผมให้ดูไปนะครับแล้วเรื่องราวมันก็จะเป็นประมาณนี้แต่ตอนนี้ไปสดับรับฟังเสียงนี้ก่อน เปิดฉากรับฟังกับเสียงนี้นะ เสียงของเทอร์โบนะที่มันหวีดออกมาลากเครื่องยาวๆลั่นๆกันเลยนะท่านผู้ชม วันนี้ผมนำเสนอเป็นเรื่องราวแบบนี้นะอันเนี้ยน่าจะเป็นเรือเมนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเรือเมเนี่ย มันจะมีหัวแหลมและมีหลังคาที่ลดหลั่นกันส่วนทางหัวจะสูงส่วนทางท้ายจะต่ำผมว่าลำแรกที่ผ่านไปน่าจะเป็นเรือเมนะครับ รายละเอียดข้อมูลผมได้มาจากพี่อธิพันธ์นะครับเขาได้ คอมเมนต์พูดคุยและบอกรายละเอียดมามันก็เป็นจุดหนึ่งที่ผม ไม่ได้นึกมาก่อนนะ เมื่อก่อนไม่ได้นึกนะครับว่ามันจะมีทั้งแบบนี้และเรียกกันได้แบบนี้วันนี้จึงนำมาถ่ายทอดเป็นเรื่องราวแล้วเรือที่นำมาก็เป็นเรือปูนเรือปูนนี่วิ่งไปผ่านจุดนี้ที่ผมอยู่จะวิ่งเลยขึ้นไปยันถึงเขื่อนพระราม6เพราะว่าเขาต้องไปเอา ปูนที่ตรงนั้นจากเลยจาก นครหลวงขึ้นไปบางท่านบอกว่าถึงนครหลวงแล้วจบแล้วไปต่อไม่ได้แต่ก็มีพี่ๆหลายๆท่านก็ยังยืนยันว่าไปได้ถึงตรงเขื่อนพระราม6แต่เป็นเรือไม้ซึ่งเดินทางต่อไปได้ตรงนี้จุดนี้ปูพระเครื่องยังไม่ได้เคยขึ้นไปถึงเขื่อนพระราม6แต่ถ้ามีโอกาสจะขึ้นไปถ่ายทอดเรื่องราว ตรงนั้นมาให้ได้รับชมกันเรือที่มาอีกหนึ่งลำวันนี้ เบื้องหน้าเป็นเรือไม้เหมือนกันวันนี้ผมเลือกที่จะเป็นเรือไม้เพราะช่วงนี้ผมได้เรือไม้บ่อยก็เลยนำเรื่องราวแบบนี้มาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอันนี้ก็เป็นเรือทรงสำปั้นเพราะเขาบอกว่ารูปทรงสำปั้นหัวมันจะบานออกแล้วหลังคามันจะยาวตลอดแนวน่าจะเป็นประมาณลำนี้เป็นรูปแบบของเรือสำปั้นและส่วนลำแรกที่มาน่าจะเป็น หัวเรือเมที่เรียกกันเป็นแบบฉบับของ เรือโยงเรือลากจูงเรือโป๊ะสินค้าแบบเรือไม้เรือสำปั้นยังแบ่งออกเป็นเรือสำปั้นเพียวเรือสำปั้นเปิดประทุนเรือสำปั้นเก๋งแต่พอเป็นเรือสำปั้นเก๋งแล้วมีการวางเครื่องนะครับ ทีนี้มีการวางเครื่องแบบนี้นะเขาวางเครื่องส่วนใหญ่เครื่องที่ผมพบเห็นในเรือไม้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลของอีซู ที่ผมเคยพบเห็นบ่อยๆแต่อยากจะมีอย่างอื่นนอกเหนือจากตรงนี้จุดนี้ถ้าพี่ๆท่านไหนรู้นะครับ พี่ๆนายท้ายพี่ๆกัปตันหรือท่านผู้ชมที่มีความรู้ทักษะในด้านนี้จะเพิ่มเติมอะไรละเอียดอย่างไรคอมเมนต์มาพูดคุยกันครับ อ๋อวันนี้ผมรู้สึกจะมาแบบมีสาระนิดหน่อยแล้วนะ ปกตินี่ผมไม่ค่อยมีอะไรนะสาระไม่ค่อยมีเน้นบันเทิงไว้ก่อนแต่ช่วงนี้ทำเรื่องราวของเรือไม้เยอะก็เลยอยากจะเอารายละเอียดเล็กๆน้อยๆลงมาเสริมลงมาแทรกลงไปใน คลิปเพื่อที่จะได้เก็บไว้นะเอาไว้ดูกันตอน ยาวๆนะครับหรือว่าตอนหลังมาเปิดดูหรือคนอื่นมาเปิดดูจะได้รู้เรื่องราวบ้างนะครับว่าเจ้าเรือโยงไม้เนี่ยที่เขาเอาเรือปูนแบบนี้ไปบรรทุกปูนเขาขึ้นไปเลยนครหลวงที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาขึ้นไป และยังไปได้ถึงตรงเขื่อนพระราม6ถ้าเป็นเรือไม้ลักษณะแบบนี้ พี่ๆเขาให้ข้อมูลผมมาผมนำมาถ่ายทอดอีกครั้งแล้วก็นำส่งที่ศรีราชาฮาร์เบอร์เป็นที่จอดเรือของเรือลำใหญ่ซึ่งมาคอยรับปูนไปอีกครั้งอีกทอดหนึ่งนะครับแบบนี้เลย วันนี้เปิดฉากมาแบบนี้รายละเอียดเป็นแบบนี้เรื่องราวการเล่าเป็นการเล่าส่วน เรือที่เข้าโค้งอย่างไรผมไม่ได้พูดเสริมไปตรงนี้นะครับเอาเป็นแบบนี้แล้วกันเนาะ มันก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งนะเราจะได้พูดคุยกันเมื่อก่อนเขามีเรียกว่าเรือกลไฟด้วยนะเขาเรียกแบบนี้ด้วยผมก็เพิ่งจะทราบเหมือนกันในรายละเอียดนะครับแบบนี้ แล้วก็มาใช้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเครื่องยนต์ก็ประมาณ 360 380 แรงม้าเครื่องยนต์ของเรือโยงเรือเหล็กก็ประมาณ500กว่าแรงม้า550 560 ขึ้นไปประมาณนี้เป็นรายละเอียดเล็กๆที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับส่วนเรือโยงเรือลากจูงเรือโป๊สินค้าก็ถ้าอย่างสมัยก่อนก็ไปบรรทุกอิฐหินปูนทรายนะท่านผู้ชมแล้วก็เป็นเรือรับจ้างด้วย แล้วบางทีก็ยังเรียกเป็นเรือแท็กซี่ก็มี คือนี่คือวิถีของเรือโยงเรือไม้ก่อนที่จะมาเป็นเรือโยงลากจูงแบบนี้เขาก็มีเรื่องราวมีสตอรี่ของเขากันมา ผมนำมาถ่ายทอดเรื่องราวในวันนี้เป็นแบบนี้แล้วกันเนาะรายละเอียดยังไม่ลึกมาก แต่มันก็มากไปด้วยความจริงใจที่ผมจะนำมาเสนอ วันนี้เป็นภาพที่ผมเก็บบรรยากาศ เป็นภาพประมาณนึง ซึ่งเอามาให้ชมกันให้หายคิดถึง และยังไงเราต้องติดตามภารกิจของเรือโยงเรือลากจูงเรือโป๊ะสินค้าเรือหนักทวนน้ำให้ได้ อาทิตย์นี้ยังไม่เจอเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวให้ต้องให้เจอให้ได้ ผมจะไปตั้งกล้องคอยทุกวัน แล้วเราจะได้มามันกันต่อ เอาละครับ พูดมาทั้งหมดนี้นะครับ ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมใหม่ ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่สรรสร้างผลงานแบบนี้ออกมาเรื่อยๆเนาะให้ทุกท่านได้รับชมกันในทุกๆวัน เกือบลืมท่านผู้ชม เกือบลืมเลย นี่ท่านผู้ชม เรือไม้แบบนี้ คนขับในท้าย พี่กัปตัน พี่ในท้าย อายุอานาม บางคนมีเรื่องราวสตอรี่ 70 กว่านะท่านผู้ชม เดี๋ยวเอามาให้ชมกันคราวหน้า วันนี้สวัสดีครับ